สบายดี
สบายดี
เอ้า <laughs> เขินเฉยบัดนี้
ซื้อได้หยังเนาะบัดนี้
เบิ่งมันเหมิดอยู่ทั้งพี่
บ่ให้เรามาเฮี้ยงกันบ่ได้บ่เฮาสิซื้อบ่ซองหั่นนะ
บ่ ได้บ่
จะมานั่งเฮี้ยงกันบ่ได้บ่
ได้บ่
มา
สิซื้อซอยเอาผู้ใดก็ได้เอาผู้ใดยับก็ได้
เอาสิซื้อบ่ซองเลยนี่นะ
มาค่ะ อูค่ะค่ะ
เลขสิออกยังมื้อนี้ แนะนำอ้ายมาเบิ่งอ้ายสิซื้อนี่
3 9 3
ไปซื้อ3เก่านะ
บ่
ใส่บินใส่บิน
36
กราบทักทายสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
คำแสงมานานเนาะกับบ่าวสุขพี่น้อง
ปลาสุกคนยินดี
มื้อนี้มาอยู่ที่ Luang Namtha แม่นบ่
แม่นมาหอดมาถึงเลย
กามาอยู่ มาฮอดวังประมาณ4โมงจักโมงอ่ะ
ทุกคน ประมาณ
2บ่หรือ3
2 โมง 2 โมงเฮาหอด
เนาะ ตอนนั้นนั่งกินข้าวเนาะ
แม่น
มาฮอดก็
พอดีหอดหลวงน้ำทา
คิดว่าสิมาฮอดไวกว่าหันแต่อันทางบ่ค่อยดีปานใด
ทางบักเขียบ
ก็เลยมาฮอดช้าจักหน่อยพี่น้องตาม
เวลาว่าทางบักเขียบเลยมันเป็นแยกคือบักเขียบอันนี้ทางมันเป็น
มันยะๆๆแล้วก็เป็นอันนั้นก่อนไผก่อนมัน
เป็นห้องทางกลาง
คล้ายๆไปว่าดินมันทั้งหลุมมันบวบเนาะ
บ่ค่อยเห็นเนาะแบบนี้เนาะจะเคยเฮ็ดทางใจสงสัยทางแบบเฮ็ดบริษัทบ่คุณภาพ
ย่านเขาเหยียบบ่แน่นนะเขาโลบ่ได้เนาะ
อืม เออแม่น
ทั้งหลุมมันบวบ
เฮ็ดอันนี้บ่ได้
พี่น้องมื้อนี้มาในประเด็นก็คือมื้อนี้ หวยลาวออกอีกแล้วพี่น้อง
เออ <laughs> ออกอาทิตย์ละ3เทื่อ
แม่น ยังเฮ้ย เอาแล้วมาเปิด
<laughs> หลวงน้ำท่าเป็นแนวนี้เนาะมาทางเหนือนี่มักเปิดปากกระเดอเนาะ
ปากเลอเปิดปากเลอ
<laughs>
ก็คือพี่น้องมื้อนี้มื้อวันพุธเนาะหวยลาวออกอีกแล้วพี่น้องเพราะว่าอาทิตย์หนึงมันสิออก3เทื่อพี่น้องออก3งวด3 ครั้งเนาะ
เอาว่าเฮาย่างนำบ่นำปะให้มันวิดเสียงอันนี้
บ่วิดดอก
วิดมันสิไข่กว่ากัน
เฮ้ยเขิน
เขิน
กะ2-3งวดที่แล้วเนาะคำแสงกะปะไป
ไปซื้อปิ้งจีนปะ
หมด3งวดเลยพี่น้องคำแสงจัดไปเนาะ
ซื้อว่าปิ้งจีน
สิเลี้ยงบ่
เสียงก็ไร
เลี้ยงก็ได้จะกินตีนนะ
ฮะ <laughs> อยากกินตีนบ่ เอาตีนว่า ไม่เท่าไรไม่ค่ะ
เอ้า
อ้าวแม่นบอก <laughs> ลูกค้าคือกันวันนี้
โอ้เข้าใจผิดเด้อนี่
ไปไปไป โมเมนต์เราขายไปไปไปที่ไหนก็มาจะขาย
อันจะขายสิซื้อซอยอยู่ เข้าใจผิดอีกแล้วพุ่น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 สองคนนั่งสุดพุ่น
พุ่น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 
เออ ก็คือ คำแสง ชนะมา3งวดเลยพี่น้องถ้าว่าชนะงวดที่4นี่ให้บ่าวสุขตั้งสำนักให้เลย
เออขอจีนับถือเจ้าเป็นอาจารย์
เอ
Khamseng
อต้อง
เพราะว่า
นับถือแล้วแหละ
ถือเลี่ยนติดเลย
แม่นถ้าถืออีกงวดนี่ฮั่นแสดงว่า ปรมาจารย์เนาะบ่
ย่างให้ไว้ย่างให้ไว้
แม่นอาจารย์ธรรมดาได้แล้ว
เจ็บปะล่ะ
ถือ แล้วบ่ถือติ
มานั่งนี่ดิ บ่ได้บ่ได้ โอเค
เกือบถือล้านหน่อย
ใช่แล้วควรถือตรงหนึ่ง
นี่มันก็ยังซื้ออยู่ได้นี่
ได้อยู่
อย่ามันหล่ม
มันหนึ่งนี่มันเอียงหลาย
เกือบถือล้านหน่อยคันถือล้านหน่อยอย่าเจ็บเลย
นี่มานี่มานี่
สบายดี
สบายดี
เอ้า <laughs> เขินเฉยบัดนี้
สิได้เนาะบัดนี้
เบิ่งมันเหมิดอยู่ทั้งพี่
บ่ให้เรามาเฮี้ยงกันบ่ได้บ่เฮาสิซื้อบ่ซองหั่นนะ
บ่ ได้บ่
จะมานั่งเฮี้ยงกันบ่ได้บ่
ได้บ่
หันมา
สิซื้อซอยเอาผู้ใดก็ได้เอาผู้ใดยับก็ได้
เอาสิซื้อบ่ซองเลยนี่นะ อ้ายนี่เราสิซื้อ500,000ได้ซื้อบาทเดียว 500,000
อาจสิซื้อซอย
ผมมา
บ่ใหญ่บ่
ง่ายด้วยนะ
เออ
อุ้ย
ย่า
มาสั่นอู้ฝ่าค่ะ
เลขสิออกยังมื้อนี่ แนะนำอ้ายมาเบิ่งอ้ายสิซื้อนี่
สบายดี
จะมั่นใจที่สุดว่าเลขมันสิออก
ซื้อยังนี่
ตัวหมา <laughs> เลขออกมา
แม่นละพาเน้นแม่นละพาเน้นบ่าวสุกบ่จากเมื่อคืน
เหมือนเราบอกให้เฮาบ่จัก เพราะงั้นน่าจะเห็นเจ้า เอามาสั่นหมา คู่ละ 5,000เอาแล้วเนาะ
อีหลีบ่ฮะ บาด
เราว่าแม่นความเราละหา เมื่อคืนนี่ฝันเห็นหมาอยู่
มันบ่
คู่ละ5,000
ถามซื้อแล้วก่อนตีเลย
แม่ค้าซื้อหยัง
ส้ม
น้องส้มผู้นี้เด้
ส้ม
ลิน
ลิม
ลิ้น
ลิม
ลิน
ลิ้น
ลิน
น้องลิ้นก็น้องส้ม
เล ขออกลินมาจากเฮ้ย
ยังไม่ได้ปล่อยออก
เอาซื้อไหมเลย
เดี๋ยวซื้อเลยซื้อเล็กมา
ขอสิซื้อซอยเล่านี่
เออก็ซื้อไหม บาวแซง มื้อนี้เราต้องถือเลขอยู่ Luang Namtha ให้มันได้เด้อเพ่ราะว่า
แม น
มา
อุดมไส้ก็ถือแล้ว อิหยังอีกวะ
อุดมไส้
อุดมไส้ผงสาลี่แล้วก็อิหยังอีก
พงสาลี หลวงพระบาง
แม่นซะบ่
เอาผู้ง่อย
น้องเขียวซะ
น้องเขียว
อยู่น้องเขียวอุดมไส้
หลวง
แล้วก็ผงสาลี่มาบัดนี้สิถืออยู่
พงสาลี
Luang Namtha เนาะบ่าว Khamseng
กันถึงอีกอาจารย์เนาะ
แม่นถ้าถือเลขนี้ไปเอาอยู่ไสนี่
อยู่ทางบ้านหัวขัว แคมป์ไฟแดงไฟเขียว
บ้านยังเกาะ
บ้านหัวครัว
บ้านหัวขัว
บ้านโนขัวพุ่นบ่
ไปทางนั้นบ่
ทางนี้แม่น
เขาจะเขียนป้ายใหญ่ๆด้วยเนาะเลขไฮเทคเนาะ เด้เบอร์เพิ่นก็
บ่เป็นคือมื้อก่อนติเนาะนำหา อ่ะ
นี่มา
บ่ได้เด้
เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมาซื้อเลขเนาะเอาไว้รุ่นประมาณตอน สองทุ่มครึ่ง หรือว่า 8 โมงครึ่ง
แม่
8 โมงครึ่งมื้อนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาลุ้นนำกันเนาะตอนนั้นเนาะ เอาเลข
ใส่เลขยังเลยเลขมา
เอาเลขนาคแฮนี่
นางยัง
นาคน้ำ
มันมีเลข
เอาตัวพัน
ใส่
เอสหาเอสเก้าเอสเนาะ
สามหูเนาะ
ตัวพัน
มันบ่มีเลขแมงวันที่อยู่อันน่ะบ่
10,000 โอ้ 10,000
อยู่ผงสาลีมีหอดเลขแมงวัน อยู่นี่มีคือกันบ่ อยู่นี่มีเลขแมงวันอยู่บ่
มีบ่
บ่มี
พงสลีเขาคือเฮ็ดแปลกๆเนาะ
อยู่ผงสาลีคือมีเลขแมงวันมีหอดเลขกี่ทักษะ ก็น่า
แมงมุมหรือเปล่า
อีหลี ได้เลขมา
แปลกแปลกกว่าหมู่ก็คืออยู่พงสลีเนาะ
เออ ก็ฮู้ว่าซั่น
นี่ จุ ไปเอาลูกเอาเต่าในซุกเอ้ย
ลูกเจ้าให้บ่จักหาแม่นบ่ ลูกเจ้าเลยไอ้แซงไปเอาแหม
ได้แล้วบ่เอา เลข
แต่โตมาน่ะ
กดออกก่อนเดี๋ยวเลขซุ่ม
เอาลักมานำเอาลักมานำ เอาลัก
เอามื้อนี้ต้องรุ่น 6โตเนาะพี่น้องเนาะ
เก้า เก้ามันสามโต
เอาตัวนะพัน
อ่าฮะ
ฮะ
เอาตัวยัง
รุ่นเลข6โตเนาะพี่น้องว่าสิเอาหยังเบิ่ง
หาหนึ่งหา
ผู้สาว Luang Namtha มีแต่คนขาวๆงามๆเนาะ
แรงเขาสิถือเลขโย มา
มีแต่คนเป็นตาหัก
น้องยังเฮียนอยู่เฮียนมออะไรเหรอ
อีหยังอะไรลืมเลยลืมชื่อเลย
น้องลินกับน้อง
ส้ม
น้องส้ม
ส้ม
น้องลินกับน้องส้มเฮียน้องลินเฮียนห้องใดเลย
ม.6อีกไปต่อม.6
ม .6 น้องส้มเด้
มันมาเด้อม.4
ม.4 อ่ะพออยู่เอายาซื้อเลขอีกก่อน
มาสิทายให้มา บ่าว Khamseng วันนี้มาซื้อเลขซอยผู้สาว น้องส้มกับน้องลิน ปาด
โอ้จือดีเนาะ
เป็นผู้งามเนาะคน
จือดีเนาะเบิ่งอายเบิ่งนี่
สีเจ้ากับสีเราต่างกันคนละฝากับไอ้แสง
อย่ามาเทียบซีติ
นั่นเด้อ
กันคือกัน พ่อจะว่าหายแม่นบ่ พ่อจะว่าบางหนึ่งเนี่ย
อุ้ยบ่แม่น
บ่แม่นบ่
อ้าว
กำลังสิเอิ้นพ่อเฒ่า
จากนั้นเราก็ ใส่เอาเว้นบ่เกิบแล้วเหลื่อม
แม่นบ่
มื้อนี้บ่มั่นใจปานใดว่ะ
จะซื้อเลขยังแน่เหรอ
ซื้อไปแล้วเลข อิหยังก็เลขนาค
เออเลขหน้า
เลขนาคเอา ซุ่มซะบัดนี้
กูมาตัวแล้วค่ะ
ซุ่ม ใช่เลยเล็กหน่อย
อยู่นี่มีคนถือ400 ล้านอยู่บ่
บู
ยังบ่
ซุ่มมัน50กับ
ไอ้แสงไป
90
เอาตัวจะพัง
เอาลูกให้อยากกินนมฮะ
ไปหาแม่ไว้รู้ไว้
ไปทำไม
หาแม่ก่อนไว้ พอยังจีบผู้สาวอยู่นี่
เอาตัวจะพัง
เอาซุ่มมัน550แม่นบ่ใช่เลย
โอเค
ซุ่ม50กับ90
เอาตัวจะพัง
เอาตัวละ 2,000
โหเจ้าหน่อยก็บ่รวยแล้วฮะ
800 เด้เนาะ
อืม
2,000เนาะ
อืม800 ล้านแล้ว
โอ้
ว่าแล้ว
ออกรถอันกระบะเลยเนาะ
เออ
ขี่เมื่อเอารถขึ้นถ่ายเนาะ
เอารถขึ้นท้ายเลยเมื่อเลยมันสิพ่อสบรถกระบะ800 ล้าน
เออเอามือซ้ำ
มือสาม <laughs> ยิ้มให้อ้ายเบิ่งเลยนะ ยิ้มทีใจละลาย
สาวยังเกาะ ลืมอีกเลย
อ่ะลืมอีกแล้ว
สาวคิม
สาวลิ้น
สาวลิน
น้องลิ้นก็น้องสม
ทั้งหมดเท่าไหร่
เดี๋ยวเลยก่อน
คำแสงพร้อมจ่าย
พร้อมเพย์
อันนี้น้องจะว่านี่แม่นบ่
เดี๋ยวมัน
น้องซ้ายวะนี่
โบแมนผู้ซัก
บ่ฮู้จักซ้ำ
เอา
เพิ่นมายืนหยังอยู่นี่นะ มาล่มสาวมาล่มสาวคือกันบ่ อ๋อแล้วว่ามาล่มสาวโอ้แลนซูเปอร์แมนให้เขาเบิ่งนะ
บ่
แลนท่าแบทแมนให้เขาเบิ่งในหน้านี่มันมีปีกแต่ว่านี้
ตัวยังไปตีแล้วโตเฮาสิจีบสาวนี่นะ
แม่ นแน่แน่
เฮาสิจีบสาวโตก็ยังพอ
ไป บินให้อ้ายเบิ่งในหน้านี่
บินบ่ได้
บินบ่ได้
บ่
อ้าวแต่มันมีอิหยังเสินี่เนี่ยมันบินบ่ได้วะ
นี่เจ้าจะล่องขึ้นนี่ขึ้นไป
ขึ้นไปได้กระโดดลงบินไหลแน่นอน ไอ้ซ้อนน้องเล็กแนวนี่ไอ้แสง
บ่ดีบ่ดี
บดีบดี
อ่ะพี่น้องจ่ายเงินก่อนเดี๋ยวสิมาลุ้นนำกันเนาะประมาณตอน8
เบิดเท่าไหร่เจ้า
78
เจ็ดอู้เอาเห็นเบิด100,000เป็นยัง
78 สิดีวะ
ดี
78 78ยังเหลือ
5 กับ 10 นาทีนี่
22บ่ ยังเหลือ 22,000
บอ ให้น้องแล้วซุ่มให้ก็ได้เอาเลขที่น้องเรามัก
เออเจ้า
จะมักเลขหยังอยู่ในนี่
ให้สองหู
เออ
เลขที่จะมัก
เออ จะเลือกกันเลย
บ่เอาแบบนี้เอาคนละหู
เออเอาคนละหู้จะมักเลขอะไร
ทุ่มมังดีเลย
บอซุ่ม
ซุ่มโหลดบ่
เอาแบบ
เอาคนละหู
เอาสองเอาหู้สองโต
สองโต
เอาเลขสองโตคนละหู้
น้องกับกดของน้องอีกเครื่องหนึงก็ได้
เออ
หู10หู 11,000
พูดละ 11,000
หู11,000
คันถือกะ สิมาแบ่งให้
แว่งอีกแล้วแว่งอีกแล้วเอาเบอร์น้องไว้แม่ก็สาบ่เห็นกันแล้วฮะ
เอาอีหลี อีหลีมื้ออื่นสิมาแบ่งให้สมมุติว่า 11,000ก็ได้อยู่
อืม
650,000บ่
เฮ้ย
แม่นบ่
เอออะไรประมาณนั้นแหละ
ประมาณนั้นเนาะ
ได้พอดีไหมเหรอ
โถ่เฮ้ยลายเลย
โอ้โอ้ มันต้องเอาเบอร์น้องไว้คันจะสิแบ่งครึ่งกัน
100,000 เนาะ
โดย
เอาเพจก็ได้เอาเบอร์ก็ได้
อืม
เพื่อบ่นำหายาก
ฮะผู้บ่าวน้อยนี่ก็มาเฝ้าผู้สาวอยู่ แม่นแอบมัก
บ่เป็นผู้สาวมาเฝ้า
บ่แม่นบ่
มาเผาเฮ็ดหยังซะบ่แม่นผู้สาว
น้องเคยน้องเคย
อ้าวน้องเคย
ผู้ใดแหละน้องเคยเจ้าหั่นน่ะ
<laughs> มันเป็นอายเจ้าแล้วไอ้แสง น้องเคยกับมาวันนี้
โดย
เอาเฟซมา
เอาเฟซพวกนี้ไหม
<laughs> น้องสาวน้องสาวเฟซไว
เอาเฟซผ้มก็ได้
<laughs>
ถูยาวเลยตะแดงน่ะกว่าสิลุ้นเบิดนี่ก็บ่แห้งนี่
เนาะ มื้อแลงไผเด้สิเป็นคน่โชคดีเนาะ
ออกแม
ค่อยว่าข่อยแล้วแหละไอ้แสง
มาลุ้นนำกันพี่น้องตอนแรกเนาะ
อืม
8:30กะ Khamseng ซื้อไปสองสัตว์บ่ สองสัตว์หรือสัตว์เดียว
ข่อยซื้อตัวมานำข่อยมีตัวมา ถ้าว่าเลขสิออกมา
Khamseng ซื้อหน้ากับป้าเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่ง หับนี่เด้อ
น้องสมว่าเลขสิออกมา
จันดาพร สังกะสีบ่แม่น
<laughs> คันเลขบ่ออกมานี่ข่อยไหมเจ้าเลย
สีวังลาด จันดาพร
<laughs> ขอหาจะตัว <laughs> ปะ
โอเคพี่น้องมีแต่ว่าถ้าไปลุ้นนำกันเนาะ ตอนนี้ก็สิค่ำแล้วเจ้าหน้าที่ก็สิพากันเข้าไป
มันมาเด้อ
ห้องพักเฮา
มัน
ขอบใจ มาแน่นอนมาแล้ว
คันเห็นอ้ายทักไปตอนแรกแม่น มื้อเตรียมเงินไว้ บ่แม่นเด้อเนาะเฮาต้องไปขึ้นเอาเองแม่นบ่
<laughs> ถ้าต้องไปขึ้นเงินแต่จะมาแบ่งให้เรา
เตรียมรับสายกับนาเลขออกเลขออกอันนี้
เออ
อาจสิเอาเงินมาแบ่งให้
อุ้ย บ่เชื่อหรอก
ไป
ไป
ขอบใจเด้อ
A หรือ B มันมี A กับ B
บีสุกบี
เขาถามว่า A หรือ B แต่ว่ากับแต่ว่าสั้นสองกับ
บี บี
B แต่ว่า
ก็แสดงว่าบีเข้ามาอยู่ว่า
ไปขอของเขา
โอ
เขาไปขอขอ้งเขาเงิน
แสดงว่ารุนหวย ไปบอก
แล้วนั่นตั้งเลย
จะไปบอก
มาลุ้นหวยนี่นะ ลุ้นนำกันนี่
โอ้ เป็นบริษัทรุ่นมาถือบอก แต่ว่ามานเหรอ
คืออย่าบ่นั่นน่ะ
อ่ะก็มวน
ปล่อยที่ถือ โอ้ยังอีกครึ่งชั่วโมง
มานะ
อีกชั่วโมงยัง
ยังบ่ทันพอ
ตัดเล็บให้นะ
บ่ทันพอ10ซะ
10 นาที
ถ้า Khamseng สิเป็นอาจารย์อีกว่าจ้า
คันถืองวดนี่ก็ตั้งสำนักคือว่าน่ะเนาะขอให้ถือเด้อสาธุเด้อ
อันนี้ มันอันนี้
เล็บจิกบ่
บ่
มันสี
ตัวมันเป็นเหมือไปบางเวียงฮะ มันโป่ง
แตก
ตาขี้เดียดเนาะ
หนาว
มันโป่ง สีมันโป่ง เฮ้ย สี่แล้ว
ยัง
ยัง
ยังตู่ประจำหมายเลขสี่
โอ้
หน่วยที่สี่ซื่อ
ชีวิตสิบ่เอาหยังลุ้นแต่เลข <laughs> สวิกสวิก
อาจารย์ Khamseng เด้
มันถืออีกนี่เนาะ เอา Khamseng มาหาได้ว่าแล้ว
เปิดอันนั้นเด้อ
อืม
ไปซื้อเลขมาแล้วก็3663จื่อซอยข่อยเด้อถ้ามันออก
บ่าวสุกผู้สาวว่าซื้อเด็กมาซะบ่าวสุกบ่าวสุกก็ซื้อเด็กมา
กับเด็กป่าบ่
ว่าบ่ได้แล้วบ่เทื่อมันถือของเขานอนเลขมาก็ได้
อืม เขาว่าเขาฝันเห็นบ่าวสุกก็เลยเขาก็ว่าซื้อมา พี่น้อง บ่ฮู้เป็นหยังเนาะอยากแต่ส้ม
แต่ผู้หญิงเขาก็บ่ถือสาเด้
ไม่เคย
จักกะ อันแพ้ท้องแทนเมียจัก
เป็นยังไงยังออกคู่มือ
มาเที่ยวครบ18แขวงอะต้องปั้นอีกแล้วผู้หนึ่ง
เนาะ
ฮะถามเลยเฮ้ย
ดี
บ่
36 63
ตู้ประจำตู้หน่วยที่สาม
ประจำตู้ นี่แหละสิเบิดเดี๋ยวนี้3แล้ว4 5 6
สามบัดนี้เขาก็ขึ้นเด็ก
4 5 6ครบ6เขาก็สิอันนั้นบัดนี้ปั่น ใกล้แล้วพี่น้องยังอีกประมาณ 4-5 นาทีนี่แหละ
มันอ่อนๆนี่ที่ว่าเออ
เริ่มมาลุ้นนำกันเนาะว่าสิเป็นจั่งใด
เอ้าสัญญาณบ่มีคือ
โอ้ยตื่นเต้นเด้
สัญญาณเขาบ่มีนี่
ฉันซื้อเลขหกตัวอยู่วะ
โอ้
บ่สุกซื้อเลขมากับเบิ่งหยังกับป้าน้อยเนาะ
กับเด็กป่า
เออกับป้าน้อยเออ
Khamseng ซื้อปลาใหญ่กับหน้า
เออ แล้วก็3663 หั่นเด้
หนักน้ำหรือหนักวิน
แล้วก็59นำ
หนักน้ำ
จะคือว่าซื้อหนักวินนำ
59 นำแล้วก็ 99นำข้อยซื้อฮะ
ก็ว่าสิบอกจะซื้ออยู่ได้หนักวินนำ
39 39 9 9 9 ลุ้นนำกันพี่น้อง
ป้ายรถข้อยเด้ เออ ว่ามันมีเลขเก้า
แต่ว่าคือบ่ซื้อ9669
บ่ฮู้คือกันซื้อแต่59
ขี้สิแตกบ่จักพี่น้อง
หรือ95เนี่ย
มันชม
สัญญาณบ่มี อันเด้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 
ออกเลยบ่บัดนี้
ครั้งที่สามยังกำลังครั้งที่สามครั้งที่หนึ่งคือตัวนี้
ยัง บ่งามสัญญาณโทรศัพท์
เสื่อมเอาที่ไวไฟเขาบ่มีบ่
นี่เลขเก้าเก้าโต
เสื่อมเบิ่งไวไฟ
เพิ่นไม่ไฟเขาจะลง ไม่ไฟบ่แห้งนะ
โอ้ตัด
มันจังเก็บ
เด็บก็แข็งสิแข็งว่าสำนักกะสีอยู่
สาธุเด้อพี่น้องเด้อ
ความหวังอยู่ในนี่อย่างเดียว
แม่น เพราะว่า
จะเป็นอาจารย์เด้
สิเป็นประวัติศาสตร์ที่คันถูกนี่เนาะ
แม่น
แม่นบ่เคยแบบว่า
คันถูกสี่งวดติดนี่
บ่เคยเห็นไผถือสี่งวดติดสูงสุดก็มีแต่สามอะ
ป๊าโธ่แหละ อืม
อืม
สูงสุดนะ
ถูกงวดก่อนบ่ได้เงินแต่อีต้น
แต่ก็ได้บุญเด้
งวดล่าสุดนี่แหละ
แต่ก็ได้บุญเนาะ
งวดล่าสุดนี่บ่ได้เงินแต่ว่าเฮาก็ซ้ำว่าได้นั่นแหละเฮาก็มอบเงินให้ทาง
อืมอิ่มใจเด้ แล้วก็อิ่มบุญอิ่มใจเดู้
คร อาสาเนาะครูเลี้ยงเด็กพี่น้อง ครูอนุบาล
เดี๋ยวผู้
ซื้อของกินของอยากให้เด็กน้อยเนาะเพราะว่า ก็เลยมอบเพิ่นเลยซะ300,000กีบพี่น้องบ่หลายดอกประมาณ400กว่าบาทนี่แหละ
ก็เฮ็ดของกินได้
แม่น
สองสามขาบพู้นแหละ
ยังคือบ่ได้
โอ้โหสุกเลย
เน็ต
สัญญาณจะได้สุก Wi-Fi เด้
สัญญาณข้อยก็เชื่อมกับโรงแรมคือกันเจ้าก็เชื่อมนำโรงแรมหั้นเด้ เลขเก้าเก้าโต
ตัวใดตัว22นี่บ่
เออ เออ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
คัน คันบ่ถูกเลขก็กินมาม่า
อืม เด้
โอ้ยบ่ทันออกอยู่ เด้ๆๆๆโอ้กำลังยัง
อีตากสลิปหอยอยู่วงแวงวงแวง
ซักแล้วก็ตากไว้มันแห้ง
ใส่แต่มื้อวานนี่ติ
ฮะ
เป็นเรื่องของเขา
อืม
เนาะ
เบิ่ง
ใจเย็นที่บ่าว Khamseng
ต้อง
โอ้โห ปะเอาผ้ามาซอยอีก
หลวงพ่อคูณสิแดนนี้เดี๋ยวนี้
ปะ
หลวงพ่อคูณช่วยด้วยหลวงพ่อคูณ
ปะกะสิปก
หลวงพ่อคูณกับปู่ซาสุดพู้นนะ
กับปูซาสุดซอยนี่เด้อสาธุ ให้หลวงพ่อคูณเนาะหลวงพ่อคูณซอยกับปูซาสุด
ขอเรียนเชิญคณะกรรมการ ในเวลานี้หน่วยบานทั้งหก
เด้ทั้งหกแล้ว <laughs> สัญญาณนาฬิกา
ไปหกหน่วยแล้ว
ตายแน่ตาย
มันมีเลขสามเลขเก้าเด้อ เน็ตบ่แห้งจนเป็นหยัง
ตาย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 พี่น้องสัญญาณกากอะไรอยู่นี่ แป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้อ มันสิเลื่อนลงได้บ่เลื่อนอันนี้
ไปเอาคลิปคือว่าไว้ไว้
เลื่อนบ่ได้เด้อนี่
หรือว่าเป็นน้ำของเขาบ่ ยุ่งกินค่ะ
โทรศัพท์ให้อยู่ซะเถอะโอ้ยังอัดคลิปอยู่เนาะ อัดคลิปที่เราตูดตูดตูดไป เด้เบิ่งเบิ่งของข้อยนี่ หวยพัฒนาลาวบ่
เออดี
โอ้เฮ็ดละ
อุ้ยยังไปว่างไว้วัดห้องหับอยู่
39
39
39
ໄປຊື້ 39 ນຳ.
ບໍ່
ໃສ່ບິນ ໃສ່ບິນ.
ເອີ 36.
ເລກຫຍັງລະ 3
ບິນຢູ່ລຸ່ມ.
ກະປູ.
ຂ້ອຍຖືກຢູ່ບໍ່ວະ?
ເອົາມາ ໄປເອົາມາບິນ.
ລົງໄປເອົາບິນກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ ແປັບໜຶ່ງ.
ໄປ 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 ມາ ມາ. ອອກເລີຍພີ່ນ້ອງ ອອກ 988 239.
ຂ້ອຍວ່າແລ້ວ.
988 239.
ຈະບໍ່ຖືກບໍ່?
ຊື້ແຕ່ 32.
ຄິດວ່າອີນາ ມັນຊິອອກອັນນີ້ນາ.
32 ກັບ 30 39 ບໍ່ມີ ບໍ່ໄດ້ກິນພີ່ນ້ອງ ງວດນີ້ ຈົບ.
ຍັງຕິບໍ່?
ບໍ່ ອັນນີ້ ອັນເລກນຳສັດ ເບິດແລ້ວ.
ບໍ່ຖືກຈ້ອຍ.
ຈົບ ອາຈານແສງຈົບ.
ບໍ່ຄິດຢູ່ວ່າເພິ່ນຊິຊື້ ອອກຫຼັກສອງອີກແລ້ວຫະ.
ອອກ 239 ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຊື້ແຕ່ 30 ກັບ 32 ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຫັນບໍ່? ເບິ່ງ ຊິໃຫ້ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ. ນີ້ຊື້ແຕ່ 30 32 ແລ້ວກະ 30 ເນາະ ມັນອອກ 39 ພີ່ນ້ອງ. ຫຼວງພໍ່ຄູນວ່າຊ່ອຍບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ຫຼວງພໍ່ຄູນວ່າຊ່ອຍບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ຊ່ອຍ Khamseng.
ຖືກຕົວໃດ? ຊິວ່າໄດ້ຖືກ 2,000.
ຖືກຕົວໃດບ້າງ?
ຖືກຕົວໃດ?
ຖືກ 5,000. ດີແຕ່ຊື້ເລກບັກເປົາ ເປົາບັກເກົ້າສາມນີ້ເດ້ ເລກທຳອິດຫັ້ນເດ້.
ໃຊ່
39 ບໍ່ເຫັນບໍ່ຫະ?
ໂອ້ ບໍ່ສຸກຖືກເລກພີ່ນ້ອງ 39 ນີ້ ນີ້ ຕົວທ້າຍ.
ໂອ້ຍ ຈຸກຄ່າແປງລົດພໍດີ.
39 5,000 ພີ່ນ້ອງ.
39 26.
ເພິ່ນຊື້ 36 ແລ້ວກໍ 39 ເນາະ.
ແມ່ນ ເພາະວ່າເຂົາຊື້ເລກຫັ້ນນະ. ມັນມີປານຳບໍ່? ເລກປານຳບໍ່?
ປາໜ້ອຍ ມີ ມີ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕກເລີຍ.
ອູ້ 36 ບໍ່ໄດ້ເຮີ້ຍ 63.
ນີ້ເດ້ 36.
ເອີ ຈະສຸ່ມ ໂອ້
ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ສຸ່ມ 39 ເນາະ.
ເອີ ສຸ່ມ 39 ນຳກໍດີເນາະ. ບໍ່ ບ່າວສຸກຖືກເລກຢາ <laughs> Khamseng ນີ້ຖືກຢາ ສອງງວດເດ້ເຮີ້ຍ.
ປ່ຽນກັນ ປ່ຽນກັນ ຂ້ອຍຄິດຢູ່ວ່າຊິຊື້
ຖືກໄດ້ເທົ່າໃດນີ້? 300,000 ເນາະ 300,000 ແລ້ວກະເສຍຄ່າແປງລົດ 150,000 ຍັງອີກແສນ
ຈະຊື້ເລກເທົ່າໃດຊັ້ນລວມໝົດ?
ຊື້ເລກຫັ້ນ 100,000.
ພໍດີ 250,000.
250,000 ແລ້ວກໍຕົວນີ້ອີກຫັ້ນເດ້ ຕົວນີ້ 30
ອ້າວ
130,000.
ກໍຂ້ອຍໄລ່ເບິດຫັ້ນແຫຼະ ຄ່າຊື້ເລກເທົ່າໃດ?
130,000 ລວມເບິດ.
130,000.
ເຫຼືອຢູ່ 20,000 ໄດ້ກຳໄລຢູ່ 20,000.
130,000 ກັບ 150,000 ເປັນ
280,000.
280,000.
ໄດ້ກຳໄລ 20,000.
ໄດ້ກຳໄລ 20,000.
ເຢ້.
ໄດ້ຄ່າແປງລົດ.
ໂອ້ຍ ເຮົາກໍໄດ້ຄອນເທັນເດ້.
ເຮົາບໍ່ໄດ້ຄ່າສ້ອມລົດ.
ມື້ອື່ນນີ້ໄປຫາອັນນັ້ນອີກນີ້.
39 ເຮີ້ຍ.
ໄປຫາບ່ອນອັນນັ້ນອີກ.
ຂຶ້ນລາງວັນອີກ.
ໄປຫາຂຶ້ນລາງວັນອີກ.
ຄັນທີ່ເພິ່ນ
ໄດ້ຊື້ 39 93 ແລ້ວກໍ 99 ບັດ 36 63 ບັດໃສ່ຫູ 10,000 ນະຮະ ຈະສັ່ນ.
ທຳອິດເຈົ້າຈົນເວົ້າແລ້ວວ່າ ອັນນັ້ນ 3993 ບໍ່ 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 ເພິ່ນນະ.
Khamseng ຊື້ແຕ່ 32 ກັບ 30 ອ່ະ ຈົບໄປ ອັນຕຳນານ
ມີຄວາມຊວຍ Khamseng ຍັງມີຄວາມໂຊກດີເສີຍເນາະ.
ຕຳນານ Khamseng ຈົບໄປເນາະ ມີແຕ່ວ່າບ່າວສຸກຂຶ້ນມາແທນ.
ບ່າວສຸກ ບ່າວສຸກຊິແຊງຕຳແໜ່ງບ່າວ Khamseng
ບໍ່ ເຈົ້າຍັງງວດໜຶ່ງເຈົ້າ ຄັນຊິແຊງຕ້ອງຍັງອີກງວດໜຶ່ງ ງວດວັນສຸກເດ້ມື້ຮື.
ຈຸກຄ່າແປງລົດ ໂອ້ ຄືບໍ່ຖືກຫົກໂຕ.
ກະຊິປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ຂອບໃຈຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີທີ່ຕິດຕາມຮັບຊົມເນາະ.
ມັນອອກຫຍັງນະ?
ລຸ້ນຫຼິ້ນໆ ຊື້ຫຼິ້ນໆເດີພີ່ນ້ອງເນາະ ຢ່າໄປອັນນັ້ນຫຼາຍເນາະ ກັບເລກກັບເບີເນາະພີ່ນ້ອງ ກັບຫວຍເນາະພີ່ນ້ອງ ຟັງແຕ່ວ່າຫວຍ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ຊື້ນະ ຄັນບໍ່ອັນນີ້ຫາ.
ເປັນຫຍັງ?